สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ้า มาแล้วจ้า มื้อนี้ฝนพากินหอยนะจ้า หอยแมลงภู่จ้า หอยแมลงภู่นึ่งนะจ้า กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ว่าฝนอยากแฮงจ้า มื้อเช้านี้เพิ่นมาขายนะจ้า แล่นลัดรถ <laughs> หอยแมลงภู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มเขาเจ้าเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บจ้ะ แมงวันกวนนะจ๊ะ มันได้กินอาหารซีฟู้ดเนาะ แล้วฝนก็มีป่นปลาจ้ะ เป็นป่นปลากับพริก พริกว่าซั่นกับผัก <laughs> แล้วก็มีข้าวเหนียวจ้ะ ฝนขออนุญาตพากินนะจ๊ะ พากินข้าวกัน โอ้ แมงวันหลายนะเด้อจ้ะนะ มันได้กินซีฟู้ด มันก็เลยมา ก่อนที่ฝนสิกินแซ่บๆ มาจ้ะ ของแซ่บ มันสิแสบท้องจ้ะ ขอกินข้าวลงไปจักสองสามคำก่อน มาจ้ะ ป่นปลาฝนเฮ็ดเอง แมงวันตอม มะเขือพวง เขือพวงกรอบดีๆ จ้ะ ทั้งกินทั้งไล่ ฟ้าวกินให้คนกินก่อน แตงกวา มื้อนี้อากาศร้อนจัดเลยจ้ะ มื้อเช้านี้ฝนเบิ่งข่าว มื้อเช้าหรือมื้อคืนเนาะ ฝนลืมเบิ่ง ลืมจ้าว่ามื้อเช้าหรือมื้อคืน เอาลืมมื้อลืมเว็นละ ข่าวว่าพายุฤดูร้อนสิมาภาคอีสานเนาะจ้ะ ภาคกลางก็สิโดน อยู่กรุงเทพฯก็ถืก แต่ภาคอีสานถืกแบบจังๆ เลยนะจ๊ะนะ ย้านอยู่ ฝนบ่ค่อยย้าน ย้านลมนะจ๊ะ ลมกับฟ้าแลบฟ้า เอ้า แซ่บป่นปลาละวางบ่ลง แมงวันหลายจ้ะมื้อนี้ เพิ่นได้กินหอยแมลงภู่ อุ้ย คักๆ กันจ้ะ ป่นปลา มันสิบ่เบิด ต้นหอมกับป่นปลาเข้ากัน เข้ากันจ้ะ เข้ากันคัก เวลาจ้ำป่นปลาปั้นคำเข้าแน่นเลยจ้ะ คำเข้ามันสิ ภาษาอีสานมันสิเงี่ยเนาะ ถ้าอธิบายเป็นภาษากลางก็ประมาณว่าข้าวมันสิแตกตัวแล้วจ้ะ มันบ่จับกันเป็นก้อน ถ้าเกิดปั้นบ่แน่น มันถืกน้ำแล้วมันก็สิเมยตัวออกไป แปลภาษากลางมาภาษาอีสานเลยเหรอ พอจะกินหอยแมลงภู่ดีกว่า ฝนมีอันนี้จ้ะ น้ำแข็งใส ฝนกินไว้ มันละลายแล้วนะ เคี่ยวน้ำแข็ง เพิ่นมาขายแต่ถ้วยละ 10 บาท ได้กินหอยแมลงภู่นำฝน หอยแมลงภู่ แข่งกันกินกับแมงวันแล้วบัดเนี่ย ฝนมากินตรงนี้มันแม่จ้ะ น้ำจิ้มจากแม่ค้า แซ่บอยู่จ้ะ เพิ่นมีบักนาวให้บีบนะ ฝนบีบนะ อย่ามาจับฉัน มาแล้วจ้า กินหอย จุ่มมือสีเลย ก็ดึง บ่ได้ย้านคนเลยจ้ะแมงวัน มันฮู้จักซะบ่ว่าเป็นคนเนี่ย แซ่บจ้ะมา เอาหอยแมลงภู่สดๆ เลยจ้ะ สดๆ เลย หวาน ฝนนึ่งใส่โหระพา ใส่ขึ้นฉ่าย ตะไคร้ ย้านมันบ่หอม กินเสร็จแล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อจ้ะ แปลงร่าง ไปซอยอ้ายเฮ็ดจักหน่อยนะจ๊ะ เฮ็ดผู้เดียวมันเมื่อย เผลอบ่ได้เลย ไล่จนเมื่อยเลย เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ ทั้งกินทั้งไล่แมงวัน เมื่อยแขนเหรอ <laughs> เดี๋ยวฝนจะไปแปลงร่างจ้ะ แปลงร่างซอยอ้ายเฮ็ดงานจักหน่อย ลาดปูนอีกฝั่งหนึ่ง ยังบ่แล้วจ้ะ กินหอยเบิดเคิ่งโล <laughs> ไปแล้วจ้ะ มื้อนี้ฝนมาหาแป๊บนึงนะจ๊ะ พอได้คุยกันนะจ๊ะ พอได้หายคิดฮอด เดี๋ยวฝนมาหาใหม่มื้อหน้าจ้ะ มื้อนี้ฝนพากินข้าวนะจ๊ะ พอได้ทักทาย ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณที่กดติดตามให้ฝน ขอบคุณที่สนับสนุนนะจ๊ะ ไปละค่ะ เดี๋ยวฝนมาหาใหม่จ้ะ บ๊ายบายค่ะ แมงวัน <laughs>